อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่าน วันนี้ก็ส่งเด็กนักเรียนเช่นเคย ครับ ไม่ได้ทำคลิปนี้มาหลายวันแล้วครับ วันนี้ก็ทำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ออกมาตรงแยกไปวาโก้ครับถึงแยกวาโก้แล้วครับ อ่าตอนนี้ยัง เงียบๆอยู่นะรถยังไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเพิ่งเจ็ดโมงเนาะ สู้ต่อไปนะเพื่อนๆอย่าท้ออย่าถอยแล้วครับ สู้งานสู้การ ขยันเข้าไว้ตอนมีเรี่ยวมีแรงนะ อนาคตข้างหน้าจะได้สดชื่นสดใสกัน ระวังระวังรถอ่า อ่ารถหวอรถหวอครับรถหวอ รถฉุกเฉินมาแต่เช้าเลย ครับ ไม่รู้ไม่ไม่ทราบว่าคนเป็นอะไรเนาะแต่เช้าใช่ อ่าตอนนี้ก็ถึงหน้า ไทยวาโก้แล้วครับ สาธุ อ่าเดี๋ยวอันนี้ก็เลี้ยวออกพระรามสามเนาะ ปาก ซอยยี่สิบสาม พระรามสามครับพระรามสามยี่สิบสาม เช้านี้เช้าศุกร์เช้าวันศุกร์นี้ทำไมเงียบจัง อ่ารถรถไม่ค่อยเยอะครับเพื่อนๆรถ หรือว่ายังไม่ออกมากัน นะบรรยากาศดีๆวันนี้ครึ้มๆอ่ะ น่าจะมีฝนนะวันนี้นะครึ้มๆฟ้าครึ้มๆระวังระวัง ระวัง อ่า ระวังรถ อ่าถึงถนนพระรามสามแล้วครับ นี่แหละรถรางออกถนนใหญ่รถเยอะครับ ถนนใหญ่รถเยอะ เยอะพอสมควรครับวันนี้ ครับถึง บี อาร์ ที แล้วครับ ถึง บี อาร์ ที พระรามสามแล้วครับ บี อาร์ ที พระรามเก้าโทษทีถนนพระรามสามนะ ครับผม นี่แหละ เป็นพระรามสาม ที่เดิมครับเพื่อนๆที่เดิม ถนนเส้นเดิมครับส่งเด็ก เด็กเล็กๆ อ่าวันนี้ก็มุ่งหน้ามุ่งหน้าทำงานกันเนาะ ถนนพระรามสามนี่ก็รถเยอะช่วงเช้าขามามุ่งหน้าไปสะพานพระรามเก้าเยอะพอสมควรครับ นะแต่คล่องตัวครับ คล่องตัวดีวันนี้เช็คดูจราจรพระรามเก้าก่อน ตรวจสอบดูพระรามเก้าเนาะจราจรเนาะก็คล่องตัวอยู่ครับ เคลื่อนตัวเรื่อยๆครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมาฝากกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ